จะเป็น สายทานแห่งบุญเพื่อน้อมนำให้กับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติได้ร่วมกันประกอบคุณงามความดีเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านได้ ใช้เวลา นี้นะครับในการขอพรในการกระทำตามความเชื่อถือว่าเป็นมงคลอย่างสูงยิ่งนะครับ ในช่วงนี้ทราบว่า ทางวัดทุ่งอีโอกแห่งนี้นะครับมีการสร้างหอพระอุปคุต นะครับอยู่ใกล้ๆกับหนองไผ่ ท่านประธานและท่านที่เคารพครับ ถ้าหาก เดี๋ยวช่วงนี้นะครับหลังจากที่ท่านวางดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วนะครับทางนางรำมีการแสดงอีกชุดหนึ่งนะครับ ทราบว่าชุดนี้นี่ มีความพิเศษกว่าชุดแรกอีกนะครับจะพิเศษยังไงต้องขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมในช่วงนี้ขอเรียนเชิญนะครับวางดอกไม้ธูปเทียนพอดีให้นางรำให้นักแสดงของเรา มีเวลาพักผ่อนอีกนิดหน่อยนะครับถ้าหากท่านไม่รีบร้อนจนเกินไปเรียนเชิญนั่งชมการแสดงของลูกหลานเป็นพญานาคในการรำบวงสรวงนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้ก็ ยังถือว่าเป็นเวลาที่ ยังไม่ดึกนะครับเพิ่งจะ 21 นาฬิกา นะครับ ก็ขอเวลาในการ ประกอบพิธี